เป็นเสี่ยวกัน อุกาสาอุกาสา ว่าไปเลยบ่
ไปเลยพ่อ
ราชาพุทธนาค สัพพภาคพร้อม สัพพร้อมทุกแห่ง อินเจ้าแวงอธิกรณ์ เป็นคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อันทรงตั้งไว้แต่ก่อนเดิมมายังมีองค์ พญาธรคุดนาค เคาะไล่หลากให้ขับไทยกันหนี ยะสมาลาวีเจ้านาค น้ำหอมภาคพระพรหม สมหวังย่ามเมื่อเจ้าออกบวช ย่ามเจ้าออกบวชแล้วให้คือแก้วรัตนะทั้งสาม ให้เจ้างามคือทำสามอย่าง ในระหว่างถือเพศบรรพชา เพื่อตอบคุณบิดาตอบแทนคุณบิดามารดาสมกับคิดไว้ ยังมีเทพประทอนไทยตนหนึ่ง คือศรีรัตนา ประจำยุทิศทักษาบุรพาเป็นเขา ท่านองค์นี้มีใจใสศรัทธา ได้นำมาน้ำหอม แต่แม่น้ำอนุมาตาตะ มาสิทธิ์ใส่นาเอกนาโค ให้ทิพได้ให้ได้ทิพโสดาสอดซอง เลี้ยนไปตามปองโลกทำคำสอน ยังมีเทพทอนไทยองค์ที่สอง เสืออาคันธนาเป็นสื่อ ท่านองค์นี้ ชื่อว่า อุตรา ได้นำมาน้ำหอมมันวิเศษ อาเกลบดี มหิงสา สารภู ตามมัตตานำมาหาแหง ได้แล้วจึงแบ่ง ให้ผู้ขาวิตไว้ ผู้ขาจึงได้วิตไว้
แม่น้ำหาสาย
ให้อยู่สุขสบาย ดีเด้อเจ้านาค ข้องลำบากให้เจ้าคอยเพียรอด สิกขาบทให้อดเอาทุกสิ่ง ให้อดเอาลำยิ่งเหลือหลาย ให้อยู่สุขสบายดีเด้อย่าเศร้า ตาบต่อเท่าเข้าสู่เมืองแก้ว อันก้าวแล้วคือว่าพานิพพาน ทุกตนทุกคนก็ขาเทิน วิตไว้นาค
โอ้ย
บ่มีผู้ใดดอก
หมู่หนึ่งมันก็ย้อนเอาแม่น้ำหาสายกินพอดีคน
แต่โดนเหล่านี้
สี่หาบท มาย่อ
ได้มาจากอำเภอวังสามหมอ
เดี๋ยวคนละบทเดี๋ยวคนละบท
อาจารย์เขาเจ้าผู้เก่งๆผู้ละ
โอ้ยมันจำไม่ได้ครับ